จะเป็นจานดำก็ตาม อย่างหนึ่งที่คุณสบายใจนั่นคือเรื่องของค่าบริการรายเดือน สมมติที่ต่างว่าคุณเสียไปแล้ว 3,000 บาท จบเลยนะครับ จนกว่าคุณจะเสียชีวิตนั่นแหละ จานนั้นก็จะหายจากบ้านคุณไป
จะดีเหรอนะ
ถูกต้องเรียกว่าดูกันแบบสบายสบายกันไปเลยนะฮะนี่ถือว่าเป็นความที่แบบเหนือขึ้นมานะครับใครที่อยากจะดูแบบนี้แน่นอนศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บูธของ
ค่ะ
GMM Grammy ของเรา
เราต้องบอกเรามี 3วิธีนะคะสำหรับนะคะ
ครับ
เคเบิลไทยเคเบิลทีวีไทย
ครับ
นะคะ C Brand KU Brand ตรงนี้หรือเรารู้จักกันในจานดำจานเหลืองนะตรงนี้ได้รับสัญญาณเรานะ4 ช่องเลยคุณไม่ต้องไปเสียอะไรมันไม่ต้องไปจูนคือมีให้อยู่แล้วสำหรับการรองรับสำหรับ4ช่องแกรมมี่ของเรา
แน่นอน หรือง่ายที่สุดครับ1142ครับเสิร์ฟร้อนอร่อยเร็วแต่บ้ากินไม่ได้
ถูก
เอาเป็นว่านะฮะ
โคตร พิซซ่า
เราขำๆกันมาพอสมควรครับชั่วโมงนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องมาฟังเพลงเพราะๆกันบ้างแล้ว
ค่ะศิลปินคนนี้
หลายคนครับ GMM Grammy ต้องคู่กับนักร้องคุณภาพแน่นอนตรงนี้ครับวันนี้ได้น้องจาก2เวทีคอนเสิร์ตมาอยู่กับเราทางด้านนี้
เดอะสตาร์และมาไอดอล
แน่นอนครับเราขอเริ่มจากน้องร้องตัวเล็กๆเสียงเล็กๆทรงพลัง
สุดยอด
น้องคนนี้ผมภาคภูมิใจมากครับฟังทุกครั้งขนลุกสู้ขนลุกสู้ตลอดเวลา
พี่เอพยายามทำให้เขาเหมือนชีวิตคุณแต่มันก็ไม่เหมือน
ถูกต้องเลยน้องคนนี้มีชื่อเล่นในวงการว่าน้องใหม่นะครับแต่หลายๆคนรู้จักเขาในนามของน้องเต้นน้องเต้น
ฉันไม่เกี่ยวนะ
สวัสดีครับ เพลงจำเพลงนี้ได้อยู่นะฮะร้องได้ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะ ก็ไม่ยากดูอาการก็พอรู้ที่แล้วเธอมีใจให้กับฉัน ก็ไม่ยากการจะเดาว่าเธอนั้น คิดจะรักกันจริงจัง ไม่ได้แกล้งทรมานให้เธอท้อไม่ได้แกล้งเธอให้รอให้หมดหวัง ไม่ได้แกล้งทำกำแพงขึ้นมาขวางให้ยุ่งยากเกินไป แต่ใจมันยังไม่พร้อม ไม่พร้อมจะมีใคร ต้องการเวลาที่หัวใจ ก็รออีกหน่อยละกัน พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอคนเดิมไม่ยัง ไม่ทิ้งกันไป มีใจให้กันอย่างฉันจะไปรักไว้ พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอที่ยังเข้าใจ ก็ พร้อมจะรอไม่มีกันไปพรุ่งนี้จะพาหัวใจ จะไปกับเธอ โอ้ ก็ไม่อยากจะรอและเรียนรู้และจะเชื่อกันจริงๆต้องรอไว้ ก็ไม่รู้เธอจะรออีกนานไหม แต่ฉันก็คอยจะรอ แต่ใจมันยังไม่พร้อมไม่พร้อมจะมีใคร แค่การเวลาดูจิตดูใจ รออีกหน่อยแล้วกัน พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอที่นานไม่นานไม่ทิ้งกันไปมีใจให้กันอย่างฉันจะไม่รักใคร พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอที่ยังเข้าใจ ก็พร้อมจะรอไม่มีกันไปพรุ่งนี้จะพาหัวใจ จะไปกับเธอ แต่ใจ ยังไม่พร้อมมันไม่พร้อมจะมี ใคร แค่ต้องการเวลาดูจิตดูใจ รออีกหน่อยแล้วกัน พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอที่นานไม่นานไม่ทิ้งกันไปมีใจให้กันอย่างฉันจะไม่รักใคร พรุ่งนี้จะไปกับเธอ หากเธอเป็นเธอที่ยังเข้าใจ ก็พร้อมจะรอไม่มีกันไปพรุ่งนี้จะพาหัวใจ จะไปกับเธอ Yeah. ขอบคุณครับผม